วันนี้แพงแพง จะมาสาธิต การอะไร
วันนี้มา
วันนี้มาอะไรลูก วันนี้แพงแพงจะมา สาธิตการกินมะขามหวาน จากเพชรบูรณ์ คุณครูหนิง นำมาฝากจากพิจิตรเอ๊ะ มะขามหวานจากเพชรบูรณ์แต่ว่าครูหนิงจากพิจิตรนำมาฝาก อ่ะแพงๆกินอะไร เอาหน่อยใดลูก เคยกินข้าวเหนียวบ่ายบักขามไหมลูก <laughs> เคยบ่ายบักขามไหมนี่มะขามหวานนะลูกอ่ะเดี๋ยวเคยปอกไหมเดี๋ยวตาปอกให้ดู นี่ เอ้ยเอ้ามันแตก เอ้ยเอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูก มะขามหวาน โอ้โหมีเปลือก ปอก เปลือกออกก่อน ปอกเปลือกออกก่อน อันนี้ลูกของแพงแพง อ่ะลูกของแพงแพง อันนี้ อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งเดี๋ยวตาจะสาธิต การกินข้าวเหนียวบ่ายบักขาม เนี่ยเราก็เอาข้าวเหนียวมาใช่ไหมล่ะ มาอย่างนี้ เสร็จแล้วก็อุ้ยคือหักยากแท้ อุ้ย หักยากแท้ อุ้ยหักยากแท้ ว้าย อุ้ยนี่ได้แล้ว นี่เขาเรียกข้าวเหนียวใบบักขามนี่เห็นปะ เขาได้มะขามมาใช่ไหมเขาวางทับข้าวเหนียว แล้วก็บีกิน <laughs> แต่ว่าถ้าคำว่าบ่ายทำไมต้องมาวางข้าวเหนียวเพราะว่าบางที เนื้อมันเนี่ย มันสุกมันก็จะเปดออกมา แปะ <laughs> กับข้าวเหนียวมันก็จะไม่ทิ้งสักอัน นึกออกไหมลูกเข้าใจคำว่าเป็ดไหม แพงๆรู้จักคำว่าเป็ดไหม ฮะ อาสาธิตหน่อยแพงๆพูดหน่อยเลย นี่คืออะไรลูก นี่คืออะไรคะ มะขามหวานค่ะ พูดสิลูก อ๋อคนสาธิตยังไม่ได้พูดสักคำนะนี่ เอาวางไว้ก่อน แพงๆจะมาสาธิตอะไรลูก
บีให้ชิมหน่อยค่ะ
แพงจะมาสา ธิต
การกินมะขาม
ให้ตาบีให้ชิมไหมลูก
บอกสิลูกแพงๆจะมาสาธิต
แพงจะมาสาธิต
การกินมะขาม บอกสิลูก การกินมะขาม กับข้าวเหนียว
อันนี้เอาข้าวเหนียว
กับข้าวเหนียว มะขามหวานนี้ ของฝากจากเพชรบูรณ์ แต่ใครนำมาฝากนะ ใครนำมาฝากนะ ครูหนิงบอกสิลูกคุณครูหนิงบอกสิลูก ใครนำมาฝากนะ คุณครูหนิง คุณครูหนิงจากพิจิตร นำมาฝากคุณครูหนิงศึกวันดวลเพลงไม่ใช่ คุณครูหนิงดวลเพลงชิงทุน อ่ะสาธิต เอาสิง ได้การนะครับ
ครับ
เอาลองมาลอง
แน่แล้วครับ
ข้างในบ้าง พอดี
โอ้แต่สิงหม่ำด้วยนะแพง
หวานหวานสมๆนั่นไหน
หวานนะแพง
ชิมไหมลูก บีเอาเม็ดออกให้แฟนๆกินด้วย
เดี๋ยวตาสิงแกะให้นะ
หวานประมาณ 85% และมีเปรี้ยวประมาณ 15
ตาแกะ
จะแกะให้
โอ้แกะให้แพงๆด้วย
ตาแกะให้แกะให้ใครคะ
ให้
จะแกะให้แปลง
ตาแกะให้แพงๆนั่น วิธีแกะมันก็ไม่ยาก แล้วก็หยุมให้มันแตก <laughs> ของแพงๆ
เอาเม็ดออกด้วย
เอาตัวนี้กัดก็ได้กัดเอาก็ได้
ก็อย่าลืมเอาเม็ดออกให้ร้านฟัง
แล้ว เอาเม็ดออกแล้ว
อืม
ตาก็พอตาด้วย
อืม
ตาก็น่าจะ
ต้องเอาเม็ดออกก่อน
แกะ
มะขามมันจะเป็นผลไม้ที่มีในเยอะ
ได้นะ
<laughs> แต่เราจะไม่กินในนะลูกในมันจะเอาไว้คั่ว แต่เราจะกินเฉพาะนวลมัน
ว้าว ไปแกะให้
<laughs> ว่าได้ยินเดินเลยนะ ไอ้ทุกวันนี้เขาเรียกอะไรครับถ้าภาคกลางเขาเรียกอะไร
เนื้อ
เนื้ออันนี้กินเฉพาะเนื้อกับเมล็ด เมล็ดภาษาอีสานว่าใน ส่วนเนื้อเขาเรียกว่านวล เวลาปอกเปลือกออกมันก็จะเห็นนวล แล้วก็แกะออกมาก็จะมีใน
น่าจะที่ภาษากลางมาใช้ด้วยกันเนื้อนวล
เนื้อนวล
แม่เนื้อนวล
หลานสาวสาธิตยังไม่ได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้ ดูแม่แม่แกะ คือการแกะก็ต้องล้างมือก่อนนะลูกนะ
มะขามลูกลองชิมดู
ลองชิมดูลูกชิมดูไม่มีไหม
จะกิน
อ๋อ หลานป้อน หวาน หวาน หวานจัง ทำไมไม่กินล่ะ
ไม่กล้ากิน
มีการเอาหายผม แตะกอนซ้ำนี่แล้วขาบเขาเด่น แล้วก็มากินข้าวเหนียวปั่นซ้ำนี่อ่ะ
กินไหมลูก
อ้ำ
มะขามหวาน
มะขามหวานลูกหวาน
เปรี้ยว
หวาน
ตาก็เลยได้กิน มือแม่ ล้างแล้วล่ะ เอาลิ้นแตะๆหน่อยลิ้นแตะ
ลองกินหรือยังนวลมัน
ลองนะครับดู
เป็นบอล
ลองแล้ว
ตอนนี้ผมกินข้าวครับ
ให้
น้องแมงป้อนให้
เป็นบอลให้ เป็นบอลให้
แมงป้อนให้
เป็นบอล
วิธีหลีกเลี่ยงของลูกสาว
ให้ตา
แพงป้อนให้ตา
น้ำแดงชิมไหมคะแดงกินไหม
ถ้าอะไรแพงๆไม่กินแพงๆก็จะใจดี แม่มาอีกแล้ว
ไม่เอาอีกเหรอ ชิมหน่อยได้ไหม ชิมหน่อย
หวาน
เป็นไง
หวาน
รัน
หวานนะลูก รสชาติเป็นไงลูก
หวานขึ้นทำแบบนั้นลูก
คนสาธิต บอกท่านผู้ชมหน่อยเลย
เป็นไง
หวานไหมคะ
บานกา
หวานค่ะหวานค่ะ กินเอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหม เป็นไง เอาอีกไหมลูก
เอาอีกไหมคะ เอาอีกปะ ไม่กัน <laughs> ว่าสัน กินแต่นวลมันนะลูกนะ
แซ่บ
ติดใจแล้วติดใจแล้ว
พอแซ่บแบ่งตาไหมคะ
ไม่แบ่ง
ติดใจแล้วคน
พอชิมแล้วอร่อยแพงๆก็ไม่แบ่งเลย
แบ่งตาไหม
อันนี้จะแบ่งตาใช่ไหม คนใจดี
อ๋อยังใจดีอยู่
เอาอีกหน่อยเอาอีกไหมคะ เอาอีกไหมบอกแม่ที่ลูก ขออีกหน่อยค่ะ
ตาตาแกะ
ตาตาแกะ <laughs> ตาตาแกะเดี๋ยวแป๊บนึงตาตากินนี่ก่อน แต่แม่แม่นะแกะเก่งนะ ตาตาแกะฝีมือไม่เท่าไหร่แต่แม่แม่แกะฝีมือดีดี อืม อืม อืม
เฮ้ย
โอ้โห นี่เนาะถึงเขาถึงได้ทำขายเนาะ
แป้ง
มันสวยมันใหญ่แล้วก็มันหวาน
แป้ง เอาอีกไหมลูก
ผลไม้จากเพชรบูรณ์นะครับนี่เวลาเขาแพ็คเป็นลังใหม่ หนึ่งลังไม่รู้กี่กิโล น่าจะขายเป็นกิโลนะ สุกแล้วพร้อมแจกจ่าย อันนี้ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับครูหนิงและครอบครัวนะครับที่ วันนี้มาทำงานที่สบายใจแล้วก็เอา มะขามหวานจากเพชรบูรณ์มาฝาก แพงๆชิมแล้วเป็นยังไงลูกหวานไหม หวานไหมคะ หวานไหมคะ หวานบอ
เอา
เอา บอออกความเห็นแล้ว อ่ะให้แม่
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ เอาให้แพงๆกินก่อน
แม่แมงกินเลย
แพงๆกินก่อน ของตาตามีอยู่ แพงๆกินนะลูกนะ
ตาตามีเป็น
แพงๆมี ของตาตามันมีในด้วยนั่นโอ้ย กินข้ามบักไง
แซ่บเนี่ย
กินข้ามบักไงเลยมาเนี่ย
แซ่บเด้อนั่น
ไหนหอมหน่อยเลยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมแก้มพิธีกรหน่อย อะไรบ้า ตบ เอ้า ให้ซีฟอนกับพอ คนอารมณ์ดี